มีบทบาทเพราะบางเตื้ออย่างเวลาเขาเป็นนักจัดรายการเป็นดีเจวิทยุชุมชนคนเฒ่าสมัยคนเฒ่าที่รุ่นอายุ60-70เปิ้นจะบ่ค่อยฟังรายการเฮาสักเท่าไหร่ ถ้าเฮามาอู้เหมือนเปิ้น เฮาพยายามเอาเรื่องราวที่มันไกลตัวเอาเรื่องราวที่มัน มีความสุขฟังรายการแล้วมันมีความสุข เราพยายามจะหาข้อมูลหรือว่าหาคนที่เก่งซอเก่งภาพมาอธิบายในเรื่องของสื่อที่พยายามให้ประชาชนทุกคนเนี่ยโดยถึงกันเราจะเอามีวิธีการไหนที่วิทยุชุมชนจะสามารถที่จะเข้าถึงได้แห่งส่วนหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเวลาเราจะพูดถึงในเรื่องของ สื่อภาคประชาชนที่เราพยายามจะทำว่าจะเป็นอดีตอะไร อย่างที่ผมบอกเราในส่วนของเราเนี่ยเราคำนึงถึงในเรื่อง สื่อที่ฮื้อแค่ไหนที่ผมพูดไปที่นะสื่อที่เราฮื้อแค่ไหนแล้วก็สื่อที่
หาหนังสือมาอ่านก็เอาหนังสือดีๆนะคะจากทั่วทุกมุมโลกมาอ่านกันไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมเก่าๆในอาเซียนนะคะวรรณกรรมบ้านเรารวมไปถึงวรรณกรรมแถบยุโรปนะคะก็เอามาวิจารณ์อ่านกันค่ะ
ค่ะดีเจนิกกี้นะคะจากรายการเพลินเพลินเชียงใหม่แล้วจากรายการ วันอังคารเปลี่ยนเวลาใหม่จะต้องนึกนิดหนึ่ง 11 โมงถึงเที่ยงหลังรายการธรรมะเล่าบอลลูนนะคะวันอังคารแล้วก็รีรันอีกครั้งวันพฤหัส 6 โมงถึง 1 ทุ่มเป็นรายการภาค 2 ภาษาค่ะก็จะเล่าเรื่องเมืองเชียงใหม่แล้วก็ เป็นภาษาอังกฤษคู่ภาษาไทยแล้วคนก็จะได้เรียนรู้ศัพท์แล้วก็เตรียมตัวตัวเองพร้อมๆกับ อีก3 ปีเนาะที่เราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับสวัสดีครับผม DJA นะครับก็ รายการ Clean City นะครับก็มี DJ หลายคนนะฮะรายการ Clean City นะก็มี DJ แอนะครับแล้วก็ DJ ป๊อปนะฮะด้านหลังนะครับ ก็เป็นรายการที่ ดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมที่เราเอามา พูดคุยกันในรายการนะครับส่วนรายการนี้ก็จะมาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับก็อยากประชาสัมพันธ์เลยนะฮะว่าเราก็จะมีโครงการเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะฮะที่ใกล้จะคลอดแล้วนะฮะโครงการหนึ่งก็ Big Tree Town นะฮะในวันเสาร์หน้าก็จะเปิดตัวโครงการที่กาดสวนแก้วนะครับถ้าใครว่างก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดีเจแอนะคะระวีวรรณทุ่งขวัญนะคะก็อยากเรียนเชิญทุกท่าน ได้แนะนำรายการนะคะในวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงนะคะถ้ายังไงแนะนำมาได้แล้วก็เรายินดีรับฟังแล้วก็มีข้อเสนอแนะไงก็เรียนเชิญได้นะคะ
ครับผมนะครับผมดีเจป๊อปนะครับมากับดีเจเอแล้วก็ดีเจแอนะครับก็ผมก็รับผิดชอบนะครับผมจัดวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับช่วงบ่ายโมงจนถึงบ่าย 2 โมงนะครับรายการ Green City ครับขอบคุณครับ
ครับก็ผมนะครับ ชื่อนายสุริยาแสงแก้วครับ เป็น ดีเจ ไอ จัดรายการ ลมหายใจที่ไม่แพ้ครับ ก็ออกอากาศทุกวันเสาร์ เวลาก็ประมาณ 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับ รายการของผมก็เป็นรายการพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับประเด็นเรื่อง คนพิการคนชาย ขอบของสังคม เพื่อ ให้คนเหล่านั้นมีโอกาสมีสิทธิ์มีเสียง ได้อยู่ในสังคมอย่าง เท่าเทียมและยุติธรรมครับผม
สวัสดีครับ ผมจื่อกำธร นามสกุลที่ฉลาดครับ จัดรายการละปูนบ้านเฮาครับ โดยจัดจากบ้านละปูนครับ แล้วก็ ยังอนุรักษ์ใจภาษากำเมืองละปูนนะครับ ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติ เพราะว่าละปูนมันเก่าเหลือเปิ้นเนาะ พอดีเฮาก็ได้อายุแก่เหลือเปิ้นด้วย นะครับ ก็เลยว่าก็มีเรื่องเล่าเมินนะครับ พอเล่าไปเล่ามาก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยอู้เปื่อนว่า เดี๋ยวนี้ก็ใจวิธีว่า ไป เสาะหาคนเฒ่าชวนคนเฒ่าเอา อัดเสียง เดี๋ยวนี้อัดเสียงง่ายเนาะชวนคนเฒ่ามาอู้ตัดเสียงคนเฒ่ามานี่ออกนะครับ ก็อาจจะ ชวนอู้เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมเมืองนะครับบางทีมันลืมอย่างกำเมือง มีวัฒนธรรมอย่างที่เฮาได้ปะมาเมื่อสมัยละอ่อนนะครับมาเล่าอู้นะครับ พอดีได้อู้ว่าแต่ก็เป็นดีเจเพราะว่าแฟนเพลงครับปากกาหัวเป็นขอเพราะเกี่ยวมาหู้ครับเปิ้นขอมาให้เดี๋ยวเฮามาฮู้เอาเพลงตามคำเก่าดีกว่าครับเอาสู่เก่าก่อนปากกาเปิ้นขอเตือนะครับ ผมก็ยินดีครับ รายการผมจัดวันพุธรายการแรกครับ รายการมัน8:30ถึง 10 โมงครับ เราก็ไปออกแหมกำวันพุธตอนบ่ายสักบ่าย 3นี่ครับ มีเทศ
ได้ยินครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้า นั่งเป็นคนสุดท้าย แต่ว่าแต่สถานีของเรายังมีดีเจหลายท่านเนาะที่บ่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เรามีกันอยู่ประมาณสัก 30 ท่านเห็นจะได้นะเจ้า ก็ทุกคนมีจิตอาสาที่จะมาช่วยกันในเรื่อง ต่างๆนานาเนาะจะสังเกตว่าตั้งแต่นั่ง ทุกท่านนี้ก็จะมีคอนเซ็ปต์รายการที่หลากหลายนะเจ้า ดีเจทุยงฤทัยรัตน์กันชัยนะเจ้าจัด รายการวันพฤหัสบดีนะเจ้าเพลงเพลินใจสบายอารมณ์ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่ง
ออนไลน์คนเมืองเรดิโอนะครับผู้จัดรายการแล้วก็คณะทำงานทุกท่านนะครับขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีในฐานะในโอกาสที่ครบรอบ1 ปีนะครับของสถานีวิทยุออนไลน์คนเมืองเรดิโอที่ดำเนินการโดยภาคประชาชนคนธรรมดา ในวันนี้นะครับ เนื้อหาใน VTR ที่ทุกท่านได้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับผมคิดว่าทำให้เรา ได้รู้จักคนเมืองเรดิโอมากขึ้นซึ่งจะทำให้การกล่าวรายงานผมในครั้งนี้คงจะไม่กินเวลายาวมากนักแต่ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมอยากจะพูดถึงคำสามคำ ที่ทำให้เกิดคนเมืองเรดิโอขึ้นมานะครับคำแรกนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดคนเมืองเรดิโอขึ้นมานั้นเกิดจากคำคำหนึ่งครับนั่นก็คือคำว่าความรักนั่นเองครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กว่า 90% ของผู้จัดรายการของสถานีวิทยุออนไลน์คนเมืองเรดิโอเป็นคนล้านนาครับเป็นคนเมืองเป็นคนที่เกิดเติบโตแล้วก็ศึกษา แล้วก็มีครอบครัวใช้ชีวิตอยู่บนผืนแผ่นดินแห่งนี้รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อครับอย่างไม่มีข้อสงสัยว่า พวกเราทุกคนมีความรักครับมีความรักในศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามเรามีความรักในภูมิปัญญาหรือที่ว่าผญาคนเมืองเรามีความรักในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของความเป็นล้านนานะครับความรักนี่เองครับที่ผมคิดว่าเป็นแรงผลักดันให้ผู้จัดรายการทุกคนหลายๆคนนะครับ ออกมาทำงานตรงนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้ผมยกตัวอย่างนะครับรายการละปูนบ้านเฮาของอาจารย์กำธรที่ฉลาด อาจารย์กำธรมีความรักในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น มีความรักในชาติพันธุ์ อาจารย์มีความรักในความสวยงามของศิลปะล้านนาที่สืบทอดมาจากรุ่นต่อรุ่นนับเป็นพันปีผมคิดว่าความรักเหล่านี้แหละครับที่หล่อหลอมอยู่ในจิตวิญญาณของอาจารย์กำธรและอาจารย์กำธรได้ถ่ายทอดแบ่งปันความรักนี้ออกมาผ่านพื้นที่สาธารณะแห่งนี้นะครับ
ได้รับฟัง ที่ ท่านได้ บุกเบิก สถานีวิทยุแล้วก็เล่าความเป็นมาต่างๆก็มีความ ชื่นชมยินดีนะครับที่ ท่านบอกว่าผมว่าเพิ่นเป็นคนที่ไหนนะผมว่าพูดกับเมืองก็ได้นะฮะตะกี้ต้องขอโทษที่เพิ่นอู้ยังไม่ได้เตื้อ แต่เพิ่นก็ได้ เปิดความในใจแล้วว่าเปิ้นอยู่เชียงใหม่มาเหมินแล้วก็มีความฮักเชียงใหม่เหมือนหมู่เฮาที่เป็นคนเมืองคนเชียงใหม่คนล้านนา นะครับ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่เราได้มีโอกาสมาร่วม ในวันสำคัญครบรอบ1 ปีที่ทาง วิทยุออนไลน์คนเมืองเรดิโอ รวมทั้ง ท่านผู้จัดรายการทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงเพียงหน้ากันในการที่จะได้ มา ร่วมพบปะได้ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญ ในการ ทำงาน ก็ ในส่วนของการก่อตั้งนั้นก็ทราบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนเลือดเนื้อเชื้อไขคนเหนือคนล้านนาครับที่บอกว่า 90% ขึ้นมาที่ได้รวมตัวกันทำสิ่งที่ เป็นประโยชน์ต่อ ท้องถิ่นต่อชุมชน นะครับ
หรือว่าหมู่ทีมงานดีเจ หลายท่าน รวมไปถึงสถานีวิทยุคนเมืองเรดิโอครับ ที่ให้โอกาส ผมได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายการของสถานีวิทยุแห่งนี้น้อยก็ดีใจครับ
ก็ขอเสียงปรบมือเนาะกับทุกท่านเป็นกำลังใจให้ดีเจเยลนะเจ้าน้องเยลของเรานี่เอง
ครับรายการต่อไป
นะเจ้า ช่วงต่อไปเรามี